แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง หลายๆคนไม่รู้จักวิธีการเริ่มต้นนะครับ นะฮะหลายๆคนอาจจะรู้หมดแล้ว สินค้ารู้แล้ว บริษัทรู้หมดแล้ว แผนการตลาดรู้หมด แต่จะเริ่มต้นยังไงอ่ะ ทุกท่าน ท่านฟังตอนท้ายให้ดีครับ นะผมมีอยู่ประมาณ3เพจ4เพจ ท้ายนี้ผมอยากให้ท่านได้ตั้งใจฟังว่า วันนี้ถ้าเกิดเราจริงจังที่จะเริ่มทำธุรกิจในสิ่งที่เราไม่เคยสำเร็จมาเลยอ่ะ ท่านตั้งใจฟังหน้านี้ให้ดีนะวิธีการเริ่มต้นนะครับ หนึ่งครับท่านเลือกเอา มันคือการเริ่มต้นถูกไหมท่านเลือกเอาว่าท่านจะเป็นตำแหน่งอะไรไง มันคือธุรกิจนะท่านธุรกิจต้องมีการลงทุนครับ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ยังต้องลงทุนเลยอ่ะขายส้มตำก็ยังต้องลงทุนเลยอ่ะขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ยังต้องลงทุนนะท่าน ดังนั้นธุรกิจต้องมีทุนลงทุนไหมครับ มี นะท่านต้องลงทุนครับ ท่านจะลงทุนด้วยการใช้สินค้าครัวเรือนลงทุนด้วยการใช้สินค้าเพื่อสุขภาพอะไรของท่านก็ได้ อยู่ที่ท่านต้องการ แต่ถามว่าท่านต้องเลือกเอาว่าท่านจะเลือกอะไร วันนี้ท่านเลือกหรือยัง นี่คือการเริ่มต้นนะ สิ่งที่ท่านต้องเลือกคือเลือกแพ็กเกจครับ หลายๆคนบอกโอ้ยงบยังไม่มีไม่เป็นไรครับ ท่านก็เลือกเท่าที่งบที่ท่านมี ท่านเลือกแพ็กเกจเท่าที่ท่านมีครับ นะหลายๆเห็นหลายๆคนเป็น Diamond แล้วอยากเป็น Diamond น่ะ ไม่ต้องหรอกครับ ดูในกระเป๋าของท่านมันคือธุรกิจของท่านครับ นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านต้องเริ่มต้นว่าท่านต้องเลือก นะครับท่านต้องเลือก ผมยกตัวอย่างให้ท่านเลย นะครับ ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตำแหน่ง Sapphire แต่หลายๆคนโฟกัส Diamond แล้วก็ยิ่งดีนะเพราะ Diamond ได้รับผลตอบแทนเยอะมาก แต่ผมมอง Sapphire เนี่ยมันคือตำแหน่งแรกครับที่รับรายได้ครบทุกข้อ แล้วมันใช้เงินลงทุนน้อยครับ มันใช้แค่หลักพัน 1,770 บาท แต่มันได้รับรายได้ทุกข้อไง ดังนั้นท่านไม่ต้องรอให้ท่านเป็น Diamond นะรอให้ครบไงสวัสดิ์ให้มีเงินก่อนแล้วค่อยเป็น Diamond นะ ตอนนี้ยังเป็น Pearl อยู่ก่อน ไม่ต้อง ท่านเริ่มที่ Sapphire ได้เลยครับ เพราะ Sapphire มันหลักพัน วันนี้ถ้าเกิดท่านมองเงินหลักพัน มันไม่ใช่ การทำธุรกิจอะแล้วเมื่อไหร่เราจะมีรายได้จากธุรกิจถูกไหม ดังนั้น How to start ของผมเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสการเริ่มต้นของ ทีมงานเราเนี่ยเริ่มต้นที่ตำแหน่ง Sapphire เพราะมันถูก ท่านจะเลือกซื้อบริโภคสินค้าอะไรก็ได้ครับ ยาสีฟงสีฟัน กาแฟ นะ แต่ถ้าเกิดใช้สุขภาพที่เป็น หลักๆนะงาดำไฟโตเอสอะไรพวกนี้ครับเม็ดผักเนี่ย มันก็จะใช้เงินลงทุนน้อยไง มันแค่ 1,700 มันก็ได้300คะแนนแล้วก็เป็นอะไรครับ Sapphire นี่คือการเริ่มต้น และอีกสิ่งหนึ่งครับทุกท่านครับ ธุรกิจเนี้ยมันจะโตมันก็ต้องมีการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค บางคนไม่ชอบง้อคน แต่มันคือธุรกิจไง มันก็ต้องฝืนที่จะง้อคนนะจริงไหมมันต้องฝืนที่จะพูด เพราะมันคือธุรกิจ วันนี้เราไปเปิดร้านค้าขายส้มตำถ้าเกิดเราไม่ง้อคนมันจะมีคนมากินกับเราไหม เราไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วบอกเชิญหน่อยค่ะ อร่อยเราไม่ง้อคนน่ะ เราไม่บริการคนน่ะแล้วมันจะมีคนมากินกับเราปะ ธุรกิจนี้ก็เหมือนกันนะ มันต้องสร้างเครือข่ายอย่าไปเกรงใจคนเนี่ย เพราะเราไม่รู้หรอกว่าในใจของเขาคิดยังไงเขาอาจจะมีรายได้เขาอาจจะอยากมีรายได้เดือนละ100,000เหมือนกับเราก็ได้จริงไหม ดังนั้นสิ่งนี้ผมก็จะโฟกัสถือว่าเป็นพิมพ์เขียวนะ ท่านเอาไปใช้ได้นะครับเพราะส่วนมากผมก็จะโฟกัสทุกคนจะต้องเริ่มต้นด้วยภาพนี้ให้ได้ เพราะทุกคนรับผิดชอบแค่นี้ มันคือพิมพ์เขียวนั่น ใครเข้ามาเนี่ยท่านวาด3ตุ๊กตานี้เลยครับตัวใน A ตรงไหน B ไหนตัวคุณอยู่ตรงไหน คุณต้องทำภาพนี้ให้เกิดครับ ศึกษาดูก่อน ยังไม่พร้อมยังไม่มีเงิน แล้วเมื่อไหร่จะมีเงิน เรื่องนี้มันเรื่องจริงนะท่าน หลายคนบอกยังไม่มีเงินแล้วเมื่อไหร่จะมีเงิน ถ้าไม่มีเงินถ้าเราไม่เลือกทำอะไรมันมีเงินมาเราก็จะไม่มีเงินไงจริงไหม <laughs> อ่ะอันนี้คือภาพแรกท่านต้องมองให้ออกว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องทำภาพนี้ให้เกิด แล้วใน A ใน B ไม่ใช่นอมินีนะไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่หลานเราไม่ใช่เมียเราไม่ใช่ คือคนอื่นครับ คนที่จะมาทำธุรกิจแล้วทำภาพนี้เกิดเหมือนกับเราอะ ดังนั้นถ้าเกิดนาย A เข้ามาเนี่ยนาย A ต้องทำภาพนี้ให้เกิดไหม3คนเนี่ย3ตุ๊กตาเนี่ยทำให้เกิดไหม ถ้านาย A อยากมีรายได้นาย A ต้องทำครับนาย B ก็ต้องทำครับ เพราะมันคือเงื่อนไข ที่จะทำให้ท่านมีรายได้หลักแสน จริงไหมอ่ะ ทีนี้ท่านมาดูต่อ ไอ้การเริ่มต้นแบบนี้แล้วมันจะทำให้มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้ยังไงล่ะสวัสดิ์ ท่านดูต่อนะครับ พลังทวีคูณเนี่ย มันไม่เหมือนสูตรคูณนะ พลังทวีคูณกับแม่สูตรคูณเนี่ยมันคนละแบบนะท่าน ถ้าลองท่องแม่สูตรคูณนี่2คูณ2 1 2 2 2 4 2 4 8 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10แต่ทีนี้มันไม่ใช่นะพลังทวีคูณเนี่ย มัน2 2 2 4 4 2 8 8 2 16มันกระโดดข้ามนะท่านนั้นหลายๆคนยังคิดว่าเอ้ยแม่สูตรคูณกับพลังทวีคูณมันอันเดียวไม่ใช่นะพลังทวีคูณมันจะเบิ้ลครับ แต่แม่สูตรคูณเนี่ยมันเพิ่มทีละ2 ถูกไหมท่านลองท่องแม่สูตรคูณดูท่านดูนะ การที่เราโฟกัสภาพเนี่ยที่มันเป็นพิมพ์เขียวของเราเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย ที่บอกว่าทุกคนต้องทำให้เกิดอ่ะ มันทำไม่ได้มันก็ต้องฝืนน่ะมันหาไม่ได้ว่าต้องหาให้เจออ่ะแล้วผมจะให้เหตุผลว่าทำไมทุกคนต้องทำ แล้วท่านจะร้องอ๋ออ๋อแค่นี้เองเหรอ ท่านดูนะครับการที่เราทำ ตุ๊กตาตัวนี้ออกมาได้มี A กับ B เนี่ยเราจะมีรายได้อยู่ประมาณนี้แหละถ้าเราเป็น Sapphire มันค่าแนะนำเท่าไหร่นะ 80% ถูกไหม A เข้ามา300คะแนน B เข้ามา300คะแนนถูกป่ะ ก็ได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ300คะแนนคูณ 80% ก็240มี2คนก็เท่าไหร่480ส่วนค่าบริหารทีมมัน 50% เนี่ย300ซ้าย300ขวาก็คือ300คูณ50ก็คือ150เนี่ยแผนเมื่อกี้นี่เองแผนเนี่ยมันคือผมเชื่อว่าทุกคนนะเข้าใจอยู่แล้วแต่มันจะทำยังไงแค่นั้นเองถูกป่ะ หลังจากนั้นเราทำอะไรครับ ดังนั้นภาพเนี้ยเราตั้งเป้าหมายนะว่าเราจะทำให้มันสำเร็จภายใน ระยะเวลาเท่าไหร่ บางคนบอกโอ้ยสวัสดิ์2คนพวกเนี้ยหนูหาเจอแล้ว เร็วไหมแบบนี้ก็ยิ่งเร็วไง ถ้าบอกว่าเฮ้ย2คนพวกนี้หนูหาเจอแล้วพวกนี้พี่หาได้แล้ว2คน ง่ายมากเป็นไงมันก็ได้ไง วันเดียวก็ทำได้ถูกป่ะ นะหรือว่าบางคนบอกว่าขอสัก1สัปดาห์นะสวัสดิ์ผมต้องทำให้ได้2คน1สัปดาห์ทำได้2คนได้ไหม ได้ครับ หรือว่า1เดือนได้ไหมสวัสดิ์ <laughs> 1เดือนเนี่ยสวัสดิ์ขอเวลาหา2คนสัก1เดือนได้ไหมได้ครับแต่ถ้ามาอยู่ที่เรานะเราจะตั้งเป้าหมายหาคน2คนให้เสร็จภายในระยะเวลาเท่าไหร่แต่ภาพที่ผมทำมาเนี่ยก็คือผมให้เวลา7วัน ก็คือ1สัปดาห์ มันต้องบังคับตัวเองอะถ้าเกิดเราไม่บังคับตัวเองเราก็จะทำไม่ได้จริงไหมบางคนพอไม่บังคับตัวเองนะ7วันก็หาไม่ได้เดือนผ่านไปก็หาไม่ได้ครับสักคนหนึ่งก็ยังหาไม่ได้เลยดังนั้นเราไม่บังคับตัวเองไงพอเรามีการบังคับตัวเองปุ๊บมันก็ พอได้2คนมันจะรู้สึกว่าโอ้โล่งแล้วสวัสดิ์โอ้แต่ก่อนนี้อึดอัดเหลือเกินจะหา2คนมาได้ไงพอหา2คนได้เป็นไงสวัสดิ์โล่งแล้วเป็นไงครับ ส่งความเครียดให้กับอีกคน2คน <laughs> เป็นไงครับแต่มันไม่เครียดท่านดูต่อนะสมมติ A กับ B ทำเหมือนกับเราเลย แสดงว่า A กับ B เนี่ยเขาต้องมีทีมงานเขาซ้าย1คนขวา1คนใช่ไหม ลูกของ A จะกลายเป็นหลานของเราไงก็คือชั้นที่2ถูกไหมดังนั้นชั้นที่2ก็จะมีอยู่ซ้ายของเราทีม A ทั้งหมดก็อยู่ทางซ้ายของเราทั้งหมดทีม B ทั้งหมดก็อยู่ทางขวาของเราทั้งหมดดังนั้นชั้นที่2เราจะมี2คนซ้ายกับ2คนขวาค่าแนะนำเราไม่ได้ละเพราะเราไม่ได้แนะนำตรงถูกไหมแต่เราได้ค่าบริหารทีม ถูกไหม นะครับ4รหัสที่เข้ามาเนี่ยรหัสละ300คะแนนถูกไหมทุกท่าน นะดังนั้นมันจะมี600ซ้าย600ขวา balance ทีม 50% ก็คือ300บาท เฮ้ยไม่ได้แนะนำก็มีรายได้ด้วยเหรอใช่ครับ แล้วตอนนี้ท่านต้องซื้ออะไรอีกไหมครับเนี่ยไม่ได้ซื้อเนาะซื้อครั้งเดียวนะมาดูต่อครับธุรกิจเนี้ยท่านต้องรู้จักการ Copy แล้วใช้พลังทวีคูณให้เป็น ท่านดูนะครับ มาชั้นที่4เนี่ย ท่านจะเห็นนะครับว่า จากการที่เราตั้งเป้าหมาย แนะนำคนให้ได้ภายใน1สัปดาห์ให้มันเสร็จภายใน2วันเนี่ย ใน1เดือนเนี่ยเราจะมีองค์กร รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วท่านดูรายได้ เดือนแรกท่านจะมีรายได้อยู่ที่ 2,730 ถามว่ามันคุ้มทุนที่ท่านลงทุนไปหรือยังครับ 1,770 บาท คุ้มทุนหรือยัง ใครบอกว่าคุ้มทุนแล้วกด8กด9กดหัวใจมา คุ้มยังครับ คุ้มแล้ว ผมอยากจะถามทุกท่านแบบนี้ครับ ลอตเตอรี่เราเนี่ยเรายังลอตเตอรี่ที่เราซื้อกันอยู่เนี่ยเรายังไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่ามันจะออกเลขอะไรอ่ะแต่เราก็ยังซื้อกันใช่ไหม แต่เนี่ยท่านเห็นไหมครับว่าผลลัพธ์มันคือ 2,730 บาทอ่ะ เรารู้แล้วว่าผลลัพธ์มันคือ 2,730 บาทอ่ะ ถ้าเราลงทุน 1,770 บาทเราได้ผลลัพธ์ 2,730 บาทแล้วเราจะไม่ซื้อเหรอครับลอตเตอรี่ใบนี้ เพราะเรารู้ว่ามันถูกแน่ๆอ่ะ จริงป่ะ ท่านดูสิ มันรู้มันถูกแน่มันรู้ว่ามันมีรายได้ 2,730 บาทแน่เราไม่ซื้อเหรอครับ ลอตเตอรี่ยังไม่รู้เรายังซื้อเลย แต่เนี่ยเรารู้อะทำไมเราไม่ซื้ออะ หลายๆคนบอกว่า ไม่มีตังค์ ท่านหาไม่ได้เหรอครับ 1,770 บาททั้งที่ท่านรู้ว่ายังไงท่านก็ได้ 2,730 บาทแล้วเอาไปคืนเขาอะ ท่านไม่หาเหรอครับ ดังนั้นธุรกิจข้อนี้ลงทุนซ้ำไหม รายได้ข้อนี้ไม่ได้ลงทุนซ้ำถูกไหม แต่รายได้มันได้มาไงทุกท่าน ดังนั้นสิ่งที่เราหามันคือ คนแค่นี้เองแต่วันนี้ถ้าเกิดเราเอาคนมาคุยเนี่ยเฮ้ยมันได้จริงๆนะเราทำพลังทวีคูณเนี่ย1แตก2กันเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยคุณก็มีรายได้ 2,730 บาทแล้วทั้งที่เราลงทุนแค่ 1,770 บาท มันรู้แน่ๆว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันจะออกเลขอะไรอ่ะ เราต้องซื้อไหม ซื้อทุกท่าน ผมยกตัวอย่างแค่2เดือน พลังทวีคูณ2นะ ท่านเห็นเดือนที่2ไหมครับ มันคือ 36,000 จริงๆเราลงทุนเท่าไหร่ เราลงทุนเท่าไหร่ครับแพ็กเกจเนี่ย 1,770 บาทวันนี้ลอตเตอรี่มันออกแน่ๆว่า 36000 เนี่ยเราไม่ซื้อเหรอครับ โอ้ยทุกท่านครับ ท่านเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนเนี่ย ยังไงมันถูกแน่ลอตเตอรี่มันถูกแน่ แล้วมันไม่ได้ซื้อซ้ำไง จริงป่ะ วันนี้สิ่งที่ผมคุยมาแล้วท่านครับ มันคือเรื่องจริง ของ แผนการตลาด นะมันคือเรื่องจริงของแผนการตลาด นะ แล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้ล่วงหน้าว่า มันคือตัวเลขอะไร เรารู้ตัวเลขเริ่มต้น1770เรารู้ เลขปลายทางเดือนแรก2730เรารู้ปลายทางเดือนที่2 36,000 บาท แล้วเราไม่ทำกันเลยครับ มันคือการลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตใช่ไหม นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับวันนี้สิ่งที่ท่านได้ฟังผมมาเนี่ยตั้งแต่ต้น นะครับในเรื่องของ ระยะเวลาที่เรายังเหลืออยู่ในการที่จะสร้างชีวิต เราได้เรียนรู้เรื่องของบริษัท Lion Mall นะครับเรียนรู้ เรื่องของสินค้า เรียนรู้เรื่องแผนการตลาด เรียนรู้วิธีการเริ่มต้น เราเรียนรู้วิธีการ ซื้อลอตเตอรี่ที่มันต้องถูกแน่ๆ เราไม่ทำกันเลยครับ